สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้มาดามคาเวียร์สิพามาตัดตกแต่งกิ่งฝรั่งหงเป่าสือนะคะ ตกแต่งกิ่งเพื่อสิให้เขาแตกยอด แตกหมากใหม่ พร้อมห่อ พร้อมเก็บหมาก ถ้าเขาตัดตกแต่งใหม่ แล้วก็สิได้เก็บหมากยกใหญ่ชุดใหญ่เนี่ยคือเดือนสิงหานะ เพราะว่าบางต้นบางช่อกะห่อแล้ว หักบ่หลายแล้วก็ยังบ่ได้แก่ บางต้นกะกำลังแตกช่อดอก ช่อดอก ช่อเป็นยอดออกมาใหม่นะคะ นี่นะคะ สวนฝรั่งหงเป่าสือของมาดามอยู่สวนหนึ่งบ้านหนองกุงธนสาร อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่นนะคะ โดนตัวลูกนี่เบิ่งนะคะ งาม สีสันสวยใสมาก น่ากินนะคะ อันนี้คือมันมีบางต้นก็คือแก่ บางต้นก็บ่มี บางต้นก็กำลังห่อ บางต้นก็กำลังเป็นช่อดอกนะ มาดามสิมากินโชว์บักฝรั่งหงเป่าสือนะคะ แปลงนี้เขาปลูกด้วยกันประมาณ 1,000 กว่าต้น 1,000 กว่าต้น พู้นไปฮอดสุดข้างบนพุ้นละ หงเป่าสือ ฝั่งทางพุ้นก็สิมีหงเป่าสือกับเพชรน้ำหนึ่ง ฝั่งข้างบนก็สิมีแตงโมกับหงเป่าสือ สวนนี้สิมีหงเป่าสือ เพชรน้ำหนึ่ง เฟิ่นหงมี่ เพชรน้ำหนึ่ง เอาหงเป่าสือ กินโชว์ค่ะ ฝนตกก็ยังหวาน มาดามตกแต่งกิ่งมาฮอดโซนนี่ อยู่ทางหน้ายังเหลือหลาย นี่ค่ะ เขาแตกช่อดอกออกมาใหม่นะคะ แตกช่อดอกออกมาใหม่ รอไปอีก 2 เดือนพร้อมห่อ น้ำหมักของมาดามเด้อค่ะ ผู้ใดสนใจเด้อค่ะ เดี๋ยวนี้มาดามกำลังสิออกโลโก้ แล้วก็สติกเกอร์ฉลากในขวด น้ำหมักของมาดาม สูตรเร่งดอก ใครมีปัญหาที่ว่าดอกมันร่วงมันหลุด บ่ให้ขั้วดอกมันเหนียว โอ้ เฮ็ดให้ขั้วดอกเหนียว บ่ให้มันหลุด ดอกดก หมากดก หมากหวาน หมากใหญ่ โทรติดต่อมาได้นะคะ มาซื้อน้ำหมักนำมาดามได้ 250 ซีซี 50 บาทเองนะคะ โปรโมชั่น 250 ซีซี 50 บาท เดี๋ยวกินโชว์ก่อน ผิวพรรณเกลี้ยงเกลา งามคือเจ้าของสวน มึง น้ำหมากบ้านในหัว เขารูดใบเนาะ ดูเนี่ย แล้วการรูดใบหมดเลย รูดใบเด็ดยอด